สวัสดีจ้า AJ Channel มาแล้ว พี่น้องจะพา มาเก็บเห็ดจ้ะ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่เห็ดมื้อนี้เด้อ ลุย โอ้ย เห็ดเผิงขาลาย ทุกคน นี่ ได้เห็ดอันนี้ก็อร่อยจ้ะ เนี่ย ได้เยอะๆก็อร่อย ไปต่อจ้ะ มันต้องมีเห็ดผึ้งหวานแหละ ดอกแรกแหกหมานโศกโศกมาไม่ทันเขาจ้ะทุกคน เขาเอาไปหมดแล้ว เขาเอาไปหมดแล้ว เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า ดูนี่จ้ะทุกคน เห็นไหม โอ้ย ดอกแรกแหกหมานของปีจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ สาธุพี่น้องจ้า เก็บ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  เฮ้ย ตัวถาด โอ้ย พี่น้อง เก็บจ้ะ อืม ดู โศกโศกพี่น้องจ้ะ โศกโศก เก็บ โอ้ยตายขากล่อง โอ้ยตาย กล่องก็ว่าเป็นใจพี่น้อง นี่จ้ะ ไปต่อ นี่อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็นไหม เห็ดผึ้งขาลายน้อยเห็นไหม จ้ะ นี่จ้ะ ตัดขาสองดอก ไป แต่เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่ง โอ้ ตัวนั้นสลักคือใหญ่เถอะวะ ป้า ได้เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ขาบักยาวเลยจ้ะ เหลือเขาเหลือจากเขาเก็บ เราคงได้เท่านี้แหละ อืม ไปต่อ นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ อืม คือสิได้แต่เห็ดผึ้งขาลายล่ะพี่น้อง เหลือเขา เห็ดผึ้งหวานเขาคือสิเอาไปหมดแล้วล่ะ อืม นี่ เห็ด ขาลาย อืม ได้สองดอกพี่น้อง
เหรอ
นี่เห็ด
อันเนี้ยนะโอ้งั้นไม่เอาดีกว่า
เห็ดขาลาย
กลัวเราไม่รู้จัก
นี่ แกงแซ่บไป เห็ดเผิ่งหน่อย เก็บไปร่วมกันเพราะได้แกงล่ะพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งดอกเห็ดที่ข่อยได้แต่ละดอกพวกเจ้าเบิ่ง ป๊าดเฮ็ดจั่งใดจึงสิได้เต็มได้แกงพี่น้อง ขนาดเห็ดเผิ่งขาลายเด้นี่ป๊าดพวกเจ้าเบิ่ง ก็เลยโตนข่อยเนาะ ได้เห็ดหนังไก่ที่เดิมพี่น้อง ที่เดิมหม่องอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ โอ้เห็ดอันนี้มุนง่ายง่ายเลยพี่น้องเห็นปะ ข้างหลังมันจะเป็นเหมือนขี้แมงวันน่ะจ้ะ แล้วก็มันเปราะง่ายมันกรอบ ได้สองดอก ไปต่อ มีดอกน้อยหนึ่งอยู่นี่ โอเคไป นี่ดอกหนึ่งทุกคน โอ้ย กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอกจ้ะ ลำบากยากเย็นแสนเข็ญพี่น้องเอ้ย หาเห็ดกันลำบากคักพี่น้องนะ เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะ ไปแกงใส่กัน ไปจ้ะ เห็ดเผิ่งขาลาย โอ้ยพี่น้อง นะ นี่ดอกนึง เออ โอ้ย นี่จ้ะ ไปแกงใส่กันจ้ะขี้ห้ายก็เอาดอกจ้าไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ หมุนป้ากันพี่น้องหมุนป้าเอาเห็ดผึ่งขาไล่จากดอกก่อนโอ้ยจ้ะ นี่ โอ้ เห็ดผึ่งขาลาย ฮัลโหลฮัลโหล อืม อืม จ้ะไปต่อ นี่เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกจ้ะทุกคน จ้ะ เอาไปแกงใส่กันพี่น้องก็สิได้เติมกันเพราะแกงหนึ่งอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ด โอ้ยเหลือจากนอนกินพี่น้องจังสิได้กิน ดูดิ อืม โอเคจ้ะไปต่อ เห็ดที่เราได้กันนะทุกคนนี่คือเห็ดที่เราไปเก็บมาวันนี้ด้วยเนี่ย เห็ดพี่น้องเห็ด ได้เห็ดผึ่งหวานดอกเดียวจ้ะเห็นป่ะ เลียตาเขาพี่น้องเอ้ย อืม เห็ดจ้ะ นี่เราจะมาแกงเห็ด กับสะใภ้ ยู เค แอมสะใภ้ ยู เค พี่น้อง เนี่ยจ้ะเห็ดที่ได้ เห็ดเผิงขาลายพี่น้องเอ้ยได้เห็ดเผิงหวานดอกเดียว อืม นะเห็ด ได้เห็ดอันหนังไก่พี่น้อง หนังไก่เนี่ยมันหมุนไวไว นี่จ้ะเห็ดที่ AJ ได้เนาะ สุดยอดเลยจ้ะ หายากคักเห็ด พี่ดาดูเห็ดนี่หนูได้
โอ้ ได้ข้าวแกงอยู่
แกงเลยนะ
แกงเลยแกงเลยเดี๋ยวพี่แช่ข้าวก่อน
นี่อันนี้ของอันนี้ของสะใภ้ ยู เค จ้ะอันนี้โอ้
แอมสะพายยูเค
ออก ดอกตะปุตะปิใช่ปะ
ฝากด้วยนะคะ
นะ ได้ดอกคือเจ้าของแห้ง
เจ้าของตะปุตะปิเหรอ
โอ้นี่ดอกหน่อยหนึ่ง
ใช่ แช่ข้าวก่อน เดี๋ยวทำขนมจีนเนี่ย
ผัวหนูว่าพี่ดาจะหาเห็ดเจออยู่ว่าเอาสัน
เมาค้าง